สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่รายการ Wealth Creator รายการที่จะพาทุกท่านนะครับไปเรียนรู้วิธีการสร้างความมั่งคั่ง ผ่านการลงทุนและการจัดการการเงินส่วนบุคคล วันนี้เป็นตอนแรกของเรานะครับ และจะมาพูดถึงหัวข้อที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือการสร้างความมั่งคั่งแบบฉบับมนุษย์เงินเดือน หลายคนอาจคิดว่าการสร้างความมั่งคั่งนะครับเป็นเรื่องยากสำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆ แต่จริงๆแล้วครับมันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ถ้าเกิดเรามีการวางแผนและการจัดการที่ดีครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักว่ามนุษย์เงินเดือนสามารถเริ่มต้นสร้างความมั่งคั่งได้อย่างไรบ้าง ขั้นแรกนะครับก็คือการจัดการเงินส่วนบุคคล เราควรเริ่มจากการทำงบประมาณรายรับรายจ่าย เราจะต้องรู้ว่ารายได้หลักที่เราได้รับจากการทำงานประจำรายได้พิเศษที่ได้รับจากการทำงานอื่นๆ อย่างเช่นโบนัสประจำปีหรือโบนัสตามผลงาน เพื่อให้เรารู้ว่าเงินของเราได้มาจากทางไหนบ้าง และจะสามารถควบคุมการใช้จ่ายได้ดีขึ้นครับ การทำงบประมาณรายรับรายจ่ายนั้นไม่ยากเลยครับ เริ่มจากการจดบันทึกรายรับทั้งหมดที่เราได้รับในแต่ละเดือน จากนั้นจดบันทึกรายจ่ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นในแต่ละเดือนครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟค่าอาหาร และค่าใช้จ่ายอื่นๆ เมื่อเรารู้ครับว่ารายรับรายจ่ายของเราเป็นอย่างไรเราก็จะสามารถวางแผนใช้จ่ายได้ดีขึ้น และสามารถออมเงินได้มากยิ่งขึ้นครับ ต่อมาคือการออมเงิน การออมเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ซึ่งเราควรตั้งเป้าหมายในการออมในแต่ละเดือนและพยายามทำตามเป้าหมายนั้นให้ได้ การออมเงินไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนมากนะครับ แต่ก็ควรที่จะทำอย่างสม่ำเสมอ และผมเอา 3 วิธีในการออมเงินง่ายๆมาฝากวันนี้ครับ ข้อแรกคือการออมเงินแบบเป็นสัดส่วนครับ 50 30 20 โดยแบ่งรายได้ออกเป็น 3 ส่วนครับ 50% สำหรับค่าใช้จ่ายที่จำเป็น 30% สำหรับค่าใช้จ่ายที่เราต้องการที่จะซื้อ และ 20% ครับสำหรับการออมและการลงทุน การออมแบบที่ 2 เป็นการออมแบบเก็บเศษครับ ทุกครั้งที่เราจ่ายให้เก็บเศษเงินที่เหลือจากการใช้จ่ายในแต่ละครั้ง เช่น ถ้าใช้จ่าย 95 บาท ให้เก็บเศษ 5 บาทไว้ในกระปุกออมสินแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการออมรูปแบบหนึ่งนะครับ และการออมแบบที่ 3 คือการออมแบบตั้งเป้าหมายครับ ก็คือตั้งเป้าหมายการออมในแต่ละเดือน หรือในแต่ละปี เช่น ออมเงินเพื่อซื้อบ้าน การออมเงินเพื่อการท่องเที่ยว หรือว่าเป็นการออมเงินเพื่อการเกษียณนั่นเองครับ วิธีหนึ่งที่ช่วยในการออมเป็นเรื่องง่ายนะครับ ก็คือการตั้งระบบอัตโนมัติ โดยการตั้งให้ธนาคารหักเงินจากบัญชีของเรา ไปยังบัญชีออมทรัพย์ทันทีที่เราได้รับเงินเดือน วิธีนี้นะครับก็จะช่วยให้เราสามารถออมเงินได้ โดยไม่ต้องคิดมาก และยังช่วยให้เรามีเงินออมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะเมื่อเรามีเงินออมแล้วครับขั้นต่อไปคือการลงทุน การลงทุนเป็น วิธีในการสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวนะครับสำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างเรานั้น การลงทุนในกองทุนรวมหุ้น หรือว่าอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าอสังหาริมทรัพย์ ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับ แต่ก่อนที่จะลงทุนนะครับเราก็ควรศึกษาข้อมูลและทำความเข้าใจเกี่ยวกับการลงทุนในแต่ละประเภทให้ดีนะครับ เพราะว่าในแต่ละสินทรัพย์ในแต่ละการลงทุนนั้นก็มีความเสี่ยงที่จะต้องศึกษาแล้วก็จัดการแตกต่างกันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมหุ้นอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าเป็นทองคำก็ดีนะครับ การลงทุนในกองทุนรวมนะครับก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาและมีความรู้ในการลงทุนไม่มากนักนะครับ ซึ่งกองทุนรวมนั้นก็จะมีผู้จัดการกองทุนที่มีความเชี่ยวชาญในการบริหารจัดการเงินทุนของเรา และสามารถกระจายความเสี่ยงได้ดีครับ นอกจากนี้การลงทุนในหุ้นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็ควรศึกษาข้อมูลและวิเคราะห์หุ้นที่เราสนใจก่อนที่เราจะลงทุน เช่นเดียวกันสำหรับการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นั้น การซื้อบ้านหรือว่าคอนโดเพื่อปล่อยเช่า ก็เป็นวิธีคิดที่ดีในการสร้างรายได้เสริม และเพิ่มมูลค่าสินทรัพย์ในระยะยาว เพื่อเก็บกินเป็นรายได้แบบชนิดที่เรียกว่า passive income ครับ แต่เราก็ควรพิจารณาที่ทำเลที่ตั้งครับ รวมถึงสภาพตลาดอสังหาริมทรัพย์ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุน เพราะว่าเป็นทรัพย์ที่ต้องใช้ทุนทรัพย์สูงมากนะฮะ นอกจากนี้ครับการลงทุนในตัวเองก็เป็นสิ่งที่ขาดไปไม่ได้นะครับ การเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆ ก็จะช่วยเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้และความมั่งคั่งในอนาคต เราสามารถเรียนรู้ผ่านการอ่านหนังสือ การเข้าร่วมสัมมนา หรือว่าการเรียนคอร์สออนไลน์ต่างๆนะครับ การพัฒนาทักษะใหม่ๆ อย่างเช่น การเรียนรู้เกี่ยวกับการเงิน การลงทุนหรือว่าการพัฒนาทักษะทางอาชีพ ก็จะช่วยให้เราสามารถมีความรู้และมีความสามารถมี skill เพิ่มขึ้น ทั้งยังสามารถช่วยสร้างรายได้เสริมจากทักษะเหล่านี้ได้ครับ สุดท้ายนี้ครับ อย่าลืมว่าการสร้างความมั่งคั่งเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความพยายาม อย่าเพิ่งท้อแท้ ถ้ายังไม่เห็นผลในทันทีครับขอบคุณที่รับฟัง Wealth Creator นะครับ ตอนแรกหวังว่าทุกคนได้รับประโยชน์และแรงบันดาลใจในการสร้างความมั่งคั่งในแบบฉบับมนุษย์เงินเดือนไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วพบกันใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ